ใครเคยเล่นเกมที่เป็นตลับบ้างครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการบอสอ่านข่าว อี พี หนึ่งร้อยสามนะครับเรื่องแรกที่จะมาวันนี้ชื่อว่ามันขมอมไม่ได้นะตอนเด็กๆเคยเล่นเกมที่เป็นตลับกันไหมครับแบบพวก Nintendo Game Boy Famicom Family โอ้โหเดี๋ยวก่อนโคตรเก่าอย่างนั้นก็แล้วแต่ไอ้พวกนี้มันเป็นตลับแต่หลายครั้งที่มันเล่นไม่ได้เนี่ยบางคนก็เป็นความเชื่อบอกว่าต้องเอามาเป่าเป่าเสร็จแล้วเสียบแล้วมันจะเล่นได้เพราะฝุ่นมันเยอะอะไรอย่างงี้ซึ่งเกมก็พัฒนาต่อมาเรื่อยๆนะครับเป็น ซี ดี บ้างเป็นอะไรบ้างซึ่งเดี๋ยวนี้มันก็เจ๋งขนาดที่เราสามารถโหลดจากออนไลน์มาเล่นได้แล้วนะก็คืออวสานยุคแห่งการเป่าตลับซึ่งมีเครื่องเกมออกใหม่เมื่อไม่นานมานี้ครับชื่อว่า Nintendo Switch ซึ่งถึงแม้ว่าไอ้เครื่องเล่นเกมเนี่ยนะมันจะสามารถโหลดเกมผ่านออนไลน์ได้นะแต่เขาก็ยังมีการขายตลับอยู่แต่ตลับมันก็ไม่ได้เป็นตลับใหญ่ๆเหมือนแต่ก่อนเลยไงมันก็ลดไซส์ลงมาเหมือนแบบพวก เอส ดี card เงี้ยนะแต่ที่น่าแปลกใจคือตอนนี้มันมีกระแสซึ่งคนเนี่ยไปอมหรือว่าชิมไอ้เจ้าแผ่นตลับ
Oh.
Nintendo เนี่ยมันชิมกันทำไมวะคือมันอร่อยเหรอเปล่าเลยนะครับคือรสชาติเนี่ยมันเลวมากจนเป็นกระแสเลยนะครับคือรสชาติไม่ได้เลวโดยบังเอิญนะครับ
What?
Nintendo มาบอกว่าบริษัทเนี่ยได้เคลือบสารเดนาโทเนียมเบนโซเอตนะครับไปบนแผ่นเนี่ยทุกแผ่นเลยซึ่งมันเป็นสารที่มีรสชาติขมที่สุดในโลกนะครับและเขาก็มีสาเหตุด้วยนะครับที่เขาเคลือบเขาบอกว่าด้วยความที่มันแผ่นเล็กเนี่ยแล้วเครื่องเขาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเด็กเล่นใช่ไหมเขาก็เลยเคลือบเอาไว้เพื่อไม่ให้เด็กเนี่ยเอาไปอมหรือกลืนได้นะอาจจะทำให้ติดคอและตายได้ใช่ไหมหรือพวกสัตว์เลี้ยงต่างๆเนี่ยกินแล้วก็ควรจะคายออกมาซึ่งแน่นอนครับว่าหลังจากที่
Oh. Uh-oh.
Nintendo ออกมาพูดอย่างนี้แล้วคนก็คงไม่ไปเอาลิ้นไปแตะไปชิมมันใช่ไหมครับแต่ผิดมหันต์เลยคนมันก็ยิ่งท้ายิ่งอยากลองใช่ไหมตอนนี้ทุกคนก็เลยแบบเฮ้ยฉันก็มี
Oh.
Nintendo Switch ที่บ้านนี่หว่าเดี๋ยวเราเอาแผ่นมาชิมซิก็ไปดู reaction ก็ได้นะครับก็มีวิดีโอเต็มไปหมดเลยตามในตอนนี้ซึ่งแบบคนแบบว่ามาชิมไอ้แผ่นนี้แล้วก็แบบรสชาติแย่มากอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แต่งกันไปก็ถือเป็นการดีไซน์ที่เยี่ยมยอดนะครับใส่ใจผู้บริโภคดีมากเลยเยี่ยมเรื่องต่อไปครับรักไม่มีเพศเรื่องราวของการมีความหลากหลายทางเพศในยุคปัจจุบันก็เพิ่มขึ้นนะครับสังคมเกย์เลสเบี้ยนทอมดี้อะไรก็ชัดเจนมากขึ้นเนาะก็เป็นเรื่องที่สมควรและน่ายินดีนะครับเพราะว่าใครชอบแบบไหนก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนี่เรียกว่าไม่ได้เป็นหนักหัวใครเปล่าวะแต่โลกมันก็เพิ่งมาเปิดกว้างเมื่อไม่กี่ปีนี้เองถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคนที่เขารักเพศเดียวกันในสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้ชีวิตยังไงนะก็อดสงสัยไม่ได้ใช่ไหมครับเลยเป็นที่มาของเรื่องวันนี้ครับเพราะเรื่องมีอยู่ว่าคุณปู่มิตโรมันนะครับซึ่งปัจจุบันอายุ
Oh.
เก้าสิบหก ปีแล้วครับคือคุณปู่เนี่ยเขาแต่งงานกับภรรยามาถึง หกสิบเจ็ด ปีแล้วนะครับมีลูกสองคนหลานห้าคนแล้วก็เหลนอีกหนึ่งคนแต่ว่าปีที่แล้วนะครับลุงเขาตัดสินใจออกมาแล้วก็ประกาศบอกให้ทุกคนรู้ว่าตัวเขาเนี่ยเป็นเกย์เฮ้ยมีลูกหลานมากมายอายุ
Oh.
เก้าสิบห้า แล้วจะตายแล้วอะแต่แบบยังออกมาเปิดพูดขนาดนี้ลุงคิดอะไรอยู่ซึ่งมีวิดีโอการบอกเล่าเรื่องราวของโรมันนะครับความยาวถึงสามนาทีครึ่งซึ่งถูกโพสต์บน YouTube นี่แหละครับโดย ผู้ใช้ชื่อว่าเดวีเววีนะครับซึ่งเป็นเกย์เช่นกันและเป็นผู้สัมภาษณ์โรมันด้วยตัวเองคือปู่คนนี้เขาบอกว่าเขามีอะไรอยากจะบอกให้โลกรู้นะครับเพราะเขาบอกว่าเขานั้นรู้ตัวว่าเขาอ่ะชอบเพศเดียวกันมาตั้งแต่อายุห้าขวบแล้วและเขาก็ยังได้เล่าเปิดใจกับครอบครัวนะครับว่าเขานั้นน่ะรู้สึกยังไงบ้างและเศร้ายังไงบ้างจากทั้งชีวิตที่ผ่านมาซึ่งเขานั้นรู้ตัวว่าเป็นเกย์แต่ไม่สามารถทำอะไรได้พอเดวีนะครับถามต่อว่าแล้วคุณปู่ยังอยากมีเพศสัมพันธ์แบบชายรักชายหรือเปล่านะครับคุณปู่ก็หน้าแดงนะครับแล้วเอามือปิดหน้าเพื่อหลบสายตาแล้วตอบว่าอยากนะครับโหปู่เดี๋ยวก่อนอัดอั้นมาเก้าสิบห้าปีหรือยังไงนะครับยังมีแรงอยู่หรือเปล่า
Huh? Oh.
<laughs> แซวเล่นนะครับอย่างไรก็ตามนะครับปู่คนนี้ก็บอกว่าไม่สนใจหรอกว่ารักจะหน้าตาเป็นยังไงแล้วนะครับเพราะว่าเขาอยากดูที่หัวใจมากกว่าโดยอยากมีใครสักคนให้พึ่งพาได้และต้องเป็นคนที่รู้สึกและเข้าใจถึงหัวใจของเขาโอ้โหลึกซึ้งมากเพื่อที่เวลานอนหลับจะได้รู้สึกว่ามีคนอยู่ใกล้ๆด้วยเหตุผลของความรักและเอาใจใส่มากกว่าเรื่องอย่างอื่นอ๋อก็มองในอีกแง่หนึ่งเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจนะครับปู่ซึ่งอายุถึงเก้าสิบห้าปีเนี่ยออกมาและพูดความรักของตัวเองซึ่งอยากจะบอกมาตั้งนานแล้วตั้งเก้าทศวรรษแล้วนะครับแต่มองในอีกแง่หนึ่งก็โคตรจะเศร้าเลยเพราะว่าเขานั้นน่ะถูกสังคมบังคับให้เดินตามทางซึ่งเขาไม่ได้อยากเป็นนะครับเพราะในยุคคุณปู่เมื่อ หกสิบเจ็ดสิบ ปีที่แล้วอ่ะเขาจะมองว่าเพศที่ผิดแปลกไปจากการที่หญิงรักชายเนี่ยเป็นเพศที่ผิดปกตินะครับเป็นโรคทางจิตอะไรอย่างงี้ซึ่งก็น่าสงสารปู่มากเลยเพราะฉะนั้นเราก็ควรมีแต่ความรู้สึกดีๆให้กับเพื่อนร่วมโลกนะครับไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเป็นเพศอะไรก็ตาม
Oh no.
Oh yeah?
ก็เหมือนกับผมไงครับไม่ว่าใครจะว่าอะไรยังไงผมก็เลือกคุณอยู่ดี เรื่องสุดท้ายครับชื่อว่าพิธีกรรมไก่มันเป็นข่าวสั้นๆแปลกๆกันไหมนะครับคือเรื่องราวมีอยู่ว่าในโซเชียลมีการแชร์คลิปวิดีโอคลิปหนึ่งนะครับซึ่งเป็นหนุ่มเมกันนะครับได้แชร์วิดีโอผ่าน account ใน Twitter ชื่อว่า the real underscore j davis นะครับเป็นวิดีโอซึ่งแปลกมากเพราะว่าเป็นไก่งวงนะครับจำนวนสิบแปดตัวเนี่ยเดินวนรอบแมวที่ตายแล้วอยู่กลางถนนเว้ยคือแบบหลอนมากมันทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างก็ไม่รู้นะครับคือมันไวรัลใหญ่โตมากนะครับถึงขั้นที่ว่านักชีววิทยาจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียต้องออกมาอธิบายสำนักข่าวต่างประเทศเลยว่าพิธีกรรมของไก่งวงนี้เรียกว่าการสำรวจผู้ล่าคือโดยปกติแล้วนะครับแมวจะอยู่ในชั้นที่สูงกว่าของบ่วงโซ่อาหารเรียกง่ายว่าปกติแล้วแมวเนี่ยจะเป็นผู้ล่าไก่งวงเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยปกติแล้วไก่งวงจะไม่ค่อยได้เห็นแมวด้วยทีก็คือโดนคาบแล้วก็เอาไปกินเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ในที่นี้แมวมันถูกรถชนแล้วมันก็อยู่กลางถนนใช่ไหมไอ้กลุ่มไก่งวงพวกนี้มันก็ยังไม่รู้หรอกว่าแมวตายมันก็เรียกว่ายกพวกมาแล้วก็วนรอบแมวเพื่อจะขู่แมวตัวนี้นะครับเอ
What? Oh. Ooh.
อก็เป็นว่าตอนนี้ทุกคนในโลกโซเชียลก็คงจะรู้นะครับว่าไก่งวงเนี่ยมันทำอะไรถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์เดียวกันในเมืองไทยนะครับคิดดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันจะเป็นเรื่องใหญ่แค่ไหนไก่สิบแปดตัวหวยต้องออกหนึ่งแปดแน่นอนแล้วอย่าลืมกลับแปดหนึ่งนะครับ <laughs> แซวแซวประเทศไทยเป็นประเทศบ้าหวยรู้กันอยู่แล้วเนี่ยพูดทำไมก็จบไปแล้วครับกับรายการบอสอ่านข่าว อี พี ที่หนึ่งร้ ร้อยสาม นะครับ ใครเคยเจอเหตุการณ์แปลกๆ อย่างเช่นไก่เดินรอบแมวบ้างนะครับ หรือใครซึ่งมีคนในครอบครัวซึ่งอายุมากแล้วนะ แต่เพิ่งมาเปิดเผยตัวในไม่กี่ปีมานี้ว่าเขานั้นนะชอบเพศเดียวกัน หรือใครเคยลองชิมแผ่น Nintendo Switch บ้างแล้วครับ ก็ลองมาคอมเมนต์คุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ แล้วเหมือนเดิมครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ขอขอบคุณที่กดแชร์ ไลค์ subscribe ทำอะไรก็ได้ที่คุณชอบทำนะครับสำหรับใครที่กดปุ่ม subscribe แล้วแต่ยังไม่กดปุ่มกระดิ่งนะครับ กดปุ่มกระดิ่งเล็กๆตรงนี้ด้วย จะได้รู้เป็นคนแรกเลยเมื่อผมโพสต์คลิปใหม่ๆนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับเจอกัน
Turn up, I said I came up with that whoop. I slide up in that whoop whoop. Ha. Turn up, turn up, watch me whoop whoop. Turn, turn, let me whoop whoop. Turn, turn, watch me whoop whoop. Turn, turn, let me whoop whoop. Turn, shot it whoop whoop. Turn, turn, let me whoop whoop. Turn, turn, watch me whoop whoop. Turn.